อ่าสวัสดีพี่น้องครับผมวันนี้ลงเกี่ยวนะครับ วันนี้ก็กำลัง เอ่อ ปรับ เอ่อเส้นทางในการ ลงเกี่ยวนะครับ เอ่อดันคันนาคันนาค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะครับ อ่าวันนี้ก็แทรกเตอร์ยันม่า ห้าสิบเอ็ดแรงครับผม เป็น ต้นกำลังในการ บุกเบิกเส้นทางให้รถเกี่ยวได้สัญจรไปยังแปลงนาที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ แต่งท่อช่างหนึ่ง วัยรุ่นสร้างตัวครับผม ท่อสเตนเลส อย่างสวยเลยนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆครับผมไม่มีการปรับแต่งนะครับ ยันมาตัวนี้เป็นยันมารุ่นใหม่นะครับ หลายคนถามว่าทำไมไม่ขึ้นเลยนะครับก็ ผมไม่ขึ้นครับผมเพราะว่าผม ผมรักรถเกี่ยวนะครับเพราะว่าถ้าขึ้นเลยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูง เราก็ต้องคำนึงถึงว่า รถตีนตะขาบเนี่ยเวลาขึ้นที่สูงนี่เวลาลงก็ เสียวเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะส่งผลต่อระบบ ช่วงล่าง ต่อระบบ ปากเกี่ยวของรถนะครับ รถเกี่ยวหลายท่านก็ มืออาชีพนะครับก็ไม่จำเป็นต้อง บุกเบิกคันนานะ หลายคนก็ขึ้นได้เลยนะครับแต่ว่า ผมก็มือใหม่นะยังยัง ยังไม่ไม่กล้ายังไม่กล้า ที่จะเอารถขึ้นคันนา โดยที่ไม่มีการเปิดทางก่อนนะครับ เอ่อคันนาค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ เปิดทางนิดนึงนะ ก็พอรถขึ้นได้ก็ลงเกี่ยวได้สบายแล้ว ดินค่อนข้างที่จะแข็งหน่อยนะครับต้องใช้ผานนั้น ไถนะครับ ใบเกรเดอร์นี่ ดันไม่ได้นะดินแข็งต้องใช้ผานบุกเบิกก่อนนะครับ คนขับรถไถก็มืออาชีพนะครับ ช่างจงนะครับ ประสบการณ์ในการขับรถไถก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ ได้มาอยู่ร่วมงานด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นมืออาชีพ ในเรื่องของการการไถการปรับดิน ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะชำนาญ นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ ติดตามคลิปนะ คลิปข้อมูลข่าวสารนะครับ เอาโอเคครับผม เดี๋ยวจะทำการ ลงเกี่ยวแล้วครับผม โอเคแล้วครับ